สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะสำหรับคลิปนี้พาลูกค้ามาดูกับถังย้ายข้าวนะคะ ตัวนี้ก็การใช้งานก็จะเหมาะกับ การย้ายนะคะ เช่นเราเอาลงจากรถเกี่ยวนะคะ เอาข้าวเอาข้าวจากรถเกี่ยวแล้วก็มาใส่ตู้อบหรือว่าเครื่องสีนะคะ ตัวนี้ทางด้านสายมันก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ ถ้าสมมุติว่าข้าวมันล้นมาถึงเซ็นเซอร์ตรงนี้มันก็จะหยุดการปล่อยข้าวนะคะ ส่วนด้านในตัวถังมันก็จะมีเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆตัวก่อนเนาะ เป็นของยี่ห้อ TAISHO นะคะ ไฟ สองร้อยสาม เฟสค่ะ ต้องแปลงเป็นไฟไทยก่อน นะคะ ลักษณะรอบๆตัวนะคะ นี่ด้านในนะคะ ตัวด้านในถังมันก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ ฝาถังสี่ด้านสามารถเปิดออกได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดูสักด้านหนึ่ง นี่จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะ ถ้ามีข้าวมาโดนเดี๋ยวเซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะทำงานนะคะ เดี๋ยวเราลองให้ดูนะ เปิดเครื่องหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
เปิดเครื่อง ตอนนี้ก็เปิดเครื่องแล้วนะคะ <laughs> อ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็คือ สมมุติว่าเป็นข้าวนะคะ นี่ อ่า โดนเซ็นเซอร์ ตัวสกรูมันก็จะลำเลียงนะคะ เมื่อกี้ได้กดปะ อืม อ่ะเดี๋ยวลองลอง เดี๋ยวลองปล่อยมือ เดี๋ยวนะคะ อ่ะโอเค อ่านั้นเราลองนะคะ เอามือแปะที่เซ็นเซอร์ทางด้านนั้นนะคะ ก็คือถ้าเหมือนมีข้าวไปโดนนะคะ พอมันโดนปุ๊บมันก็จะหยุดปล่อยข้าวนะคะ เป็นเซ็นเซอร์เหมือนการตัด เนี่ยค่ะ การใช้งานของเครื่องตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาที่เพจร้านเราได้นะคะ เก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์ค่ะ หรือว่าถ้าชอบคลิปก็กดติดตามมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ